ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง รัฐบาลไทยเลขธูปของอ้วนน้อย งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยงวดนี้ หก เจ็ด สาม จับวิน หกเจ็ด หกสาม และ เจ็ดสาม ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ้วนน้อยบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผัดก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ